สวัสดีค่ะ เจอกับพี่เนมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่เนมจะมานำเสนอกับรุ่น All New ISUZU MU-X เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Active รุ่นเริ่มต้นนะคะ ราคาน้องเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการแต่งแบบสวยสปอร์ตมีอะไรบ้างนะคะ ที่พี่เนมจะจัดให้ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นชุดแต่งแบบ MU-X Freeform นะคะ เป็นรุ่น Redefine วี หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอก แอล อี ดี เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอักษร Redefine สำหรับรุ่นน้องเลยนะคะ ทรงสปอร์ตและคุมโทนสุดๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าของเราเป็นดำเงาเหมือนเดิมนะคะ หล่อเท่สุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูล้ออลลอยด้านข้างกันค่ะ และในส่วนของล้ออลลอยนะคะ พี่เนมก็จัดให้เป็นแบบล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ เป็นรุ่น Rico แบบใบพัดนะคะ ก็จะเป็นน็อตคลิปเปอร์เป็นสีแดงคุมโทนเลยสปอร์ตมากๆนะคะ หน้ายางนะคะอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ สวยแบบนี้หล่อแบบนี้เลยค่ะ และพี่เนมนะคะอยากแนะนำชุดแต่งของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาบด้านข้างประตูนะคะ หรือจะเป็นตัวที่ครอบบันไดข้างนะคะ ก็เป็นดำเงาคุมโทนความสปอร์ตนะคะ และพี่เนมก็ยังจัดในเรื่องของครอบมือจับพร้อมรองมือจับแบบดำด้านอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยที่โดดเด่นที่สุดนะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับการ wrap หลังคาดำเงาแบบนี้นะคะ พี่เนมจัดให้เป็นทรงสปอร์ตสวยงามแบบครึ่งคันเลยนะคะ และในชุดแต่งของเราก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ยังมีเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามอีกด้วยนะคะ และมาพร้อมกับคาดเอวแบบมีไฟและมีตัวอักษรแบบนี้นะคะ แบบทรงสปอร์ตเลย สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบ scuff plate ที่บอกเลยว่าเป็น MU-X ของเรานะคะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบท่อคู่กลมนะคะ ซึ่งสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ค่ะและความสปอร์ตของภายในก็ไม่แพ้กันนะคะ พี่เนมก็จัดให้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับแผงประตูด้านข้างอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสปอร์ตสุดๆเลยนะคะและในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันที่ปรับเกี่ยวกับโหมดเครื่องเสียงและบลูทูธต่างๆนะคะสำหรับรุ่น Active รุ่นนี้นะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับเกียร์แบบเกียร์อัตโนมัติ พร้อมกับอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สามารถที่จะปรับขับขี่ในโหมดสปอร์ตได้เลยนะคะ และเบรกมือไฟฟ้าพร้อม auto brake hold นะคะ ก็จะมาในทุกเกรดรุ่นของ All New ISUZU MU-X นั่นเองค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะที่พี่เนมจัดแต่งให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดช่องทางพี่เนมได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย